สวัสดีครับ JonJud USA ครับ ช่วงนี้งานเข้าบ่อยนะครับ วันนี้ บินเดียวนะครับ เพื่อนๆไม่ว่างกันสักคนหนึ่งนะครับ พี่กอมก็ยุ่งนะครับแกเปิดร้านสำหรับ เพื่อนแมทก็ยุ่งๆไม่มีใครเลี้ยงลูก <laughs> วันนี้ก็เลยต้องบินเดียว นะครับ เพราะว่าวันนี้จะไปเล่น งานฉลองอ มีพี่ที่รู้จักนะครับเขาสอบ citizen ได้นะครับ ก็คือวันนี้ก็เลย เราจะมาฉลองกัน จริง ๆ แล้วเขาก็ให้เราไปทั้งวงนะครับ ก็ไปทั้งวงสามคนเหมือนเดิม แต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนๆไม่ว่างกันนะครับ วันนี้ก็เลย ลุยเดียวนะครับ เพื่อไปฉลองงาน สอบ citizen ได้นะครับ ก็ยินดีกับพี่สาวด้วยนะครับ พี่อู๊ด นะครับจะไปถามความรู้สึกของแกด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง มันยากไหมนะครับ ต่อไปก็คงเป็นคิวของผมนะครับ ก็ อยากจะรู้ ก็วันนี้เป็น ริมสระว่ายน้ำโอ้ยริม lake นะครับสระว่ายน้ำด้วย lake ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกัน ไปไปกัน ครับตอนนี้มาถึงสถานที่แล้วนะครับ โอ้ปาร์ตี้วันนี้น่าจะสนุก ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังข้างหลังนะครับ แต่ว่าเจ้าภาพยังมาไม่ถึง นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปก็บอกให้จอดรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอ่า lake ก่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ อาร์ วี เป็น อาร์ วี Park นี่ เป็น lake วันนี้เราน่าจะตรงนี้นะครับ อาจจะบ้านหลังนี้แหละ คิดว่า อืม เรารอเจ้าภาพมาถึงก่อน นะครับนี่เป็นรถ อาร์ วี เรารอเจ้าภาพ ครับตอนนี้ก็ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับจะไปคุยกับเจ้าของงานวันนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับพี่ครับพี่อุ๊ดครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่ายินดีด้วยสำหรับอ่า อ่า citizenship นะครับ ตอนนี้เป็น เป็นพลเมืองอเมริกันเต็มร้อยแล้ว ดีใจเบ้ย
ดีใจแล้วเนาะต่อไปไม่มีใครในประเทศเราออกจากอเมริกาได้แล้วโอเค
ดีใจ ครับ ต่อไปคิวของผม วันนี้เป็นไงเอ่ยตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ยากบ่ยากบ่ยากบ่เท่าแรก
อันว่ายาก ก็ยากอันว่าบ่ยากก็บ่ยากเพราะว่า
ยากน้ำตื่นเต้นสิ
อ่าเฮาเฮาต้องจำทั้งหมดน่ะ มันมีร้อยข้อใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเขาจะถามเราทั้งหมดสิบข้อ
อ่า
แต่ถ้าเรา ตอบได้หกข้อเลยเขาก็จะไม่ไปต่อ
อ่า
เขาจะหยุดแค่หกข้อ
อ่า ครับ
อ่า แล้วจากนั้นก็จะจะให้เราเอ่อสอบเขียน
อ่าฮะ
สอบอ่าน
ครับ
ซึ่งสอบเขียนง่ายมาก
อ่า
สอบเขียนก็สอบเขียนก็เขา เขาจะบอกเราว่าเอ่อ Washington the first president of America แล้วเราก็เขียนอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
เขียนพอพอเขาเขียนปุ๊บแล้วก็จะให้เราอ่านตัวที่เราเขียนนั่นแหละ
อ่าฮะ
อ่า
โอเคก็
ไอ้นี่มันง่าย
ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะครับ
ขอบใจจ้า ขอบใจน้องเบน
ครับดีใจน้ำดีใจน้ำด้วย
จ้า
ครับผม ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่จะฉลองกันนะครับ นี่น้องติ้งครับ ได้อะไรบ้าง มีส้มตำ ฝั่งนี้มีไก่ย่าง ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างโอ้มีเยอะแยะเครื่องดื่มมีเยอะแยะ ใครอยากดื่มก็ดื่ม ทั้งไวน์ทั้งเหล้าทั้ง นี่นะครับ celebrate สำหรับ citizenship ดีใจด้วยสำหรับพี่สาวนะครับ ตอนนี้เราก็มา celebrate กันที่นี่นะครับ นี่ครับ lake บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เริ่มแล้ว นักร้องเริ่มมาแล้วนะ ถอดถอดถอดรอให้ถอดอยู่นะ อ่าเริ่มถอดแล้วนะครับ จำเสนาน้อง ตอนนี้กำลังจะขึ้นแพกัน ได้กี่คนได้สิบคนเหรอ แต่แพได้สิบคน อาดื่มได้ด้วย ที่มาจัดที่นี่เพราะว่าแฟนของแกเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ เนี่ยนะครับตอนนั้นก็จะคนซื้อบัตรเข้ามาตรงนั้นนะฮะบริเวณนั้น พื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นของแฟนแกรวยมาก ไปแล้วนะครับนน ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ทุกคนเริ่มลงเล่นน้ำแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับพี่อุ๊ดนะครับเจ้าที่แกสอบ citizen ได้วันนี้ก็ นี่ครับแฟนแกเป็นเจ้าของสถานที่นี้นะครับ ครับก็นั่นแหละครับจบไปนะครับสำหรับงานเลี้ยง ขอบคุณสำหรับ พี่อุ๊ดนะครับ แล้วก็ยินดีด้วย ที่สอบ citizen เป็นพลเมืองของอเมริกันได้นะครับ ต่อไปก็คิดว่าคงเป็นคิวของผม <laughs> นะครับ ขอให้โชคดีเหมือนพี่ก็แล้วกัน แล้วก็ขอบคุณที่ ใช้บริการนะครับ น้องให้มาร่วมฉลองด้วย นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงบ้านนะครับ เก็บของ เรียบร้อย นี่นะครับ เก็บของแล้ว วันศุกร์นี้มีงานต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย